ตอนนี้เราก็มาถึงจุดทางลงเรือกันแล้วนะครับ
ไม่ค่ะ
ที่จะไปขึ้นเรือของเราไปยังเขาช่องลมนะครับ
นี่มันถ่ายวิดีโอเหรอ ใช่ค่ะ ถ่ายวิดีโอ
ใช่ค่ะ
ถ่ายถ่ายวิดีโอ ถ่ายไปเรื่อยๆมันจะจนกว่ามันจะถึง
โอ้
โอ้
ล่วงล่วง
โอ้โห ดูนะ
ขาเรายังอยู่ไหม
อยู่สิ
น้ำลดเยอะเลยเนี่ย
ดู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 เรือออก โอ้มันจะยางบ่ได้
<laughs> ระวังสะดุด อ๋อ น่าจะเห็นความเขียวอยู่ละมั้ง
เรื่องของรองเท้าอันนั้นมา คือลงมา
เอ๊ะ พี่รุนมีปลาด้วยข้างหน้าน่ะ เห็นไหม มันผุดๆอยู่ข้างเรือน่ะ
อ๋อเห็นเห็นหูตั้งใหญ่เลยนั่นน่ะตัวใหญ่นั่นน่ะ
เมื่อกี้ตีหายละ
กลับไปต้องกินยาคลายกล้ามเนื้อแน่นอน
อืม
<laughs>
นิดเดียว
ขาลงไม่เท่าไหร่หรอกขาขึ้นเจ้าคอยดู
จิ๊บ
เดินมาเหนื่อยแล้วมาเจอตอนขึ้นนะแล้วแดดเริ่มออกร้อนๆ
อะ ลืมเอาหมวกมา
เอา
<laughs>
เห็นไหมได้ได้อย่างเสียง
ตอนนี้น้ำลดลงเยอะเลยนะครับ มาครั้งก่อนเหมือน ไม่ถึงตรงนั้นด้วยซ้ำนะ ตอนนี้เราก็ลงมาถึงด้านล่างแล้วนะครับ
บอกเลยว่า หัวเข่าเดาะ
<laughs>
มันมัน
โห มารอบนี้นี่น้ำลดลงไปเยอะเลยนะครับ ครั้งที่แล้วยังไม่ถึงตรงนี้นะครับ อันนี้ยังต้องเดินต่อไปอีกนิดนึงนะเนี่ย ตอนนี้มองไปก็หญ้ากำลังเขียวเลยนะครับ
จะจบ
แต่ว่าน่าจะไม่สูงเหมือนช่วงที่เป็นหน้าฝนเยอะๆนะครับ
แค่นู้นใช่ไหม
น่าจะเป็นแบบหญ้าสั้นๆกำลังเขียว ไงพี่รุน <laughs> มาบริมาออกกำลังกาย
เมื่อยแล้วอ่ะ โอ้เห็นไหม เมื่อยแล้ว
<laughs> ใกล้ถึงจุดขึ้นเรือแล้วนะครับ เราจะนั่งเรือหมายเลขที่สิบเก้านะครับ เพื่อเข้าไปยังเขาช่องลมนะครับ อืมพอลงมาด้านล่างก็เหมือนได้ ลมเย็นๆแล้วนะครับ สมชื่อกับที่เป็นเขาช่องลมเลยครับ เพราะว่าลมผ่านเข้ามาตรงช่องนะครับ นู่นผ่านมาทางช่องฝั่งนู้นนะครับ จุดที่เราจะเข้าไปกัน เป็นไงให้รุ่น <laughs> นะครับ ออกเดินทางกันได้นะครับ
นั่งสลับต้องนั่งสลับสลับสลับแบบไหน ไปนู่น
ของเราเบอร์สิบเอ็ด
แปดโมง
จมที่เลนปะวะ
ไม่จมนี่ไง ขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ดูดูนะครับ ใครใครจะจมโคลนนั่นเนี่ย ใครจะลื่นใครจะลื่น เดี๋ยวรองเท้าพี่เปิ้ลนี่สีมันน่า เขาให้เวลาสี่สิบนาทีใช่ไหม
ใช่แปดโมง
แปดโมงขนาดนี้เวลาเจ็ดโมง ยี่สิบห้า เดินเข้าไปได้ได้ไกล ปกติตอนนั้นน้ำมันเข้าไปได้ไกลกว่านี้อีก เข้าไปด้านลึกๆแล้วค่อยทยอยถ่ายออกมาดีกว่า
เออ เข้าไปก่อน
ใช่ ค่อยทยอยถ่ายออกมา ตอนนี้ก็มาถึงจุดลงเรือจุดแรกแล้วนะครับ อันนี้น้ำลดลงเยอะก็เลยเรือเข้ามาได้แค่นี้นะครับ ต้องเดินต่อเข้าไปอีก ไกลพอสมควรเลยนะ ไกลมาก <laughs> นี่ครับ สภาพก็จะเป็นโขดหินที่จมอยู่ในดินนะครับ ดูเป็นตะขี้เลนนะ เดี๋ยวเราลุยกันต่อเข้าไปที่ด้านในกันเลยนะครับ นอกจากจุดที่ลงเรือมานะครับ นะครับมาช่วงเดือน พฤษภาไปปลายเดือนก็ยังจะ หญ้ายังไม่ค่อยขึ้นเขียวสูงมากนะครับ ยังจะเป็นดินแตกระแหงนะ ถ้ามาก็แนะนำ ให้ฝนตกแล้วนะครับ น่าจะเป็นช่วงประมาณกรกฎานะครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ แต่ดูแล้วเหมือนเมื่อวานฝนก็ไม่ตกนะครับ หรือว่าตกก็ตกไม่แรงนะครับ เพราะว่า รูและแหงยัง ไม่ชิดกันเลยนะครับ ยังแบบเป็นแข็งๆอยู่เลยนะครับ โอ้ น้ำคือน้อยมากนะครับ ช่วงนี้ แต่ก็มีความเขียวความสดชื่นอยู่เยอะเลยนะครับ มันเป็นร่องน้ำที่ ไหลมาจากน้ำตกนะครับ วันนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์ เลยนะครับ เมฆเยอะ แต่ว่าก็เป็นสะเก็ดนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในนะครับ เห็นเขาบอกว่าด้านในสวย อ๋อพอเข้ามาลึกๆด้านในแล้วก็จะเป็นหญ้าสูงๆแล้วนะครับ ตรงนี้น้ำน่าจะลดลงไปก่อนนะครับ มันก็เลยหญ้าขึ้นสูงได้นะครับ อ๋อเข้ามาทางด้านในก็เริ่มมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับออกไปแล้วนะครับ <laughs> มีเวลาน้อยนะครับ แค่สิบ สิบนาทีในการเที่ยวแต่ละจุดนะครับ ถ้าอย่างมันนานเราคงจะ ต้องเหมาลำมา เฉพาะเรานะครับ มาช่วงมิถุนาก็เอ้ยมาช่วงแบบต้น ต้นมิถุนา ปลายพฤษภาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต้องให้ฝนตกประมาณสักเดือนกรกฎานะครับ แนะนำให้น้ำขึ้นเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้คือยังไม่มีธารน้ำไหลลงมาเลยนะครับ
เบี้ยวเสียงลิงมันร้อง
ชะนี
ร้อง
<laughs> ลิงมันได้ร้องอย่างนี้เหรอ
กล้าบอกว่าลิงเนาะ
ไปไปไปได้เวลาไปต่ออีกจุดหนึ่งแล้วครับ เป็นไงพี่หนูสนุกวะ
โอ้โหย หัวเข่ายังอยู่ไหมอะ สุดยอดอะคลิปนี้โอเคเลยนะ
ดู โอ้โห
เลอะสุดๆ
แต่เขาเท้าหนาไปเถอะ
เรากับไม่น่าเลย อีดานค่อยพังแล้วอ่ะ
บอกเลยว่าอย่าแต่งตัวสวยมา
แต่ก็บอก ถ้าเจอฝนลื่นๆเล็กกว่านี้อีก นะครับเดี๋ยวเตรียมขึ้นเรือกลับนะครับ เรือหมายเลขสิบเก้าอยู่ไหนเอ่ย นู่นไงสิบเก้าจอดแปะอยู่ฝั่งนู่น
ห้องอ่ะห้องเอาไหม
เก้าค่ะ เราจะเข้าท่าไหนเนี่ย เข้าท่าไหน
พุ่งขึ้นมาเลย
ย่านะเตรียมตัวมาแบบว่าเป็นที่แบบการเลอะเทอะ
เออ
ไปไปขึ้นเรือครับ ไปต่ออีกจุดหนึ่งนะครับ
ตอนไหนจ้าเจ๊เบี้ยว
มีมีอีกจุดหนึ่งน้ำตกอะไรนะจำชื่อไม่ได้ ทางเข้า ไปไปขึ้นไปก่อน
โอ้ my god
น้ำร้อน โอ้ค่ะ
ไปตรงนี้
ยากมาก
ลื่นนะพี่หนู
โอ้บูอย่างเดียว
มาไปกันต่อครับไปกันต่อ
มาเดินฝั่งเดิน
เข้ามา เข้ามาแล้ว เดี๋ยวก็ได้ล่วงตูด ทิ่มอยู่ตรงนั้น
นี่คนขับเรือไม่ได้เบิ่งเนี่ยว่า
ไปไปต่อไปต่อ
ว่าแม่มันเลยนี่แม่
หมูอาน้ำบ่
เด้งเด้งเลย มันเป็นคลื่นนะ
ยานี่จะสวยกว่าเนาะ เขาบอกว่าขึ้นเรือเล่นเหมือนใจหน้าท่านี้เลย
ตอนนี้ก็มาถึงจุด ทางเข้าของจุดแวะเที่ยวจุดที่สองแล้วนะครับ มันเป็นทางเข้าเป็นน้ำตกอะไรอะจำชื่อไม่ได้ ลงเดินเข้าไปเหมือนกัน ครับตอนนี้คือเริ่มเห็นพระอาทิตย์แล้วนะครับ โอ้จากที่เรามา อ้าวมีหมาด้วย <laughs> นี่ครับมาถึงแล้วนะครับ จุดที่สอง
อันนี้เขาช่อง
อ้าวไม่ใช่ช่องลมเหรอ
แล้วจุดจุดนี้แล้วมีอีกไหมคะ ไม่มีแล้ว
เข้าใจว่าตรงนั้นช่องลม
อ๋อตรงนี้ช่องลมเหรอครับ
อ้าวนึกว่าตรงนู้นช่องลม
ต้นน้ำ
อ๋อต้นน้ำอันนี้ช่องลมใช่ไหมครับอ๋อเข้าใจผิด
ต้นน้ำ
<laughs>
ไม่ก็
นี่ครับมาตรงช่องลมนะครับ
อ่าของเจ้าของ
เมื่อกี้เราไปคือตรงจุดต้นน้ำนะครับ
อ๋อต้นน้ำอันนี้ช่องลม
ต้นน้ำ นี่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้พอลงมาจาก จุดลงเรือของช่องลมนะครับ ก็จะมีน้ำมาขายด้วยนะครับ มีน้องหมามันวิ่งอยู่แถวนี้ด้วยนะครับสองตัว ไปเดี๋ยวไปดูกันด้านในนะครับ พอมาตรงนี้คือคนเยอะเลยนะครับ ตรงต้นน้ำไม่ค่อยจะมีใครเข้าไปเที่ยวเท่าไหร่นะ
เออเออ
ตอนนี้แสงแดดออกเต็มที่นะครับ
โอ้เห็นปะ
มีน้ำไหลนะครับ น้ำเย็นดี
ใช่ใช่แต่เราเข้าใจว่าแต่หน้าคือแบบ texture ของการทำให้หน้ามันดูดีขึ้นแต่ว่า กันแดดของเขาไม่คือ texture ของการ
อ๋อ อ๋อตรงจุดขอนไม้นี่ ไปขึ้นเรือกลับครับ
คนที่เรือไม่ไหวแล้ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ยขอโทษ
ได้เวลากลับแล้วนะครับ เป็นไง
สุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะ สุดยอดเลยนะ พี่น้อย บอกว่าเป็นไงสุดยอดค่ะ
เดี๋ยวไปกระโดดน้ำตกต่อ
เก่งเก่งเก่งพี่หน่อยเก่งว่ะ
ไปก่อนนะครับเขาช่องลมครับเขาช่องลม ตอนนี้ก็จะกลับไปยังจุดเดินขึ้นสะพานนะครับ เด้งเด้งเด้ง
ตอนนี้แหละเอ้ยขึ้นบันไดงามไส้
<laughs> ขายกแค่ไม่ขึ้นอ่ะ พวกชาวประมงเขาก็ลงมาหาปลาตรงนั้นนะ
หาได้เหรอ
หาได้อยู่หรอมั้งไม่ได้ไง
อ๋อรถลงมา
แต่น่าจะเป็นคนท้องถิ่นชาวบ้าน
น้ำที่ไหนปล่อยน้ำขนาดลงเพราะว่าตรงนู้นมันยังโล่งๆ น้ำปล่อยน้ำเนี่ยอันนั้นที่ไหนก็ขุนด่านประกาศชน
เนี่ยที่ลนตะเกียง
ถ้าตามน้ำตลอดตอนนี้ปล่อยไป
เนี่ยปล่อยจากนี่แหละ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าก็เห็นนะพี่ลง แล้ว
เอาเข้าไปกินก่อน ขอบคุณนะคะ
ไปไป <laughs> โอ้ ไงลุย <laughs> บันไดต่อ
เย่